เชิญเชิญ
ฮะ
เข้ามาเชิญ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 
ฮะ ฮะ โอ้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมพาแม่ร่างวันนะครับมาแก้บนที่ แม่ตะเคียนทองอุไรนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปแก้บนนะครับเพราะว่า ถูกกัน38ตรงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้แม่ร่างวันเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการแก้บนแล้วก็ขอต่องวดเลยเดี๋ยวได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไป กันเลย
ทำ
ขันห้าขันแปด
ขันกรวยดอกไม้เพื่อที่จะมา
โอ้แก้บนใช่ไหมครับ
ใช้ค่ะมาถวายค่ะมาถวายคุณ
มาแก้บน 38เนาะ
ทองอุไรเพราะว่า
แม่ตะเคียนทองอุไร
เลขถูก ท่านให้เลขนะคะก็เลยมีการมาถวายกรวยดอกไม้
ครับ
สิ่งที่เขาเอ่ยไว้ว่าจะอะไรยังไงนะแล้วก็คือเป็นการถวายแล้วก็แก้บนด้วยในตัว
อ๋อ ครับ นะเดี๋ยวแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวก็จะไปที่ตะเคียน
นี่
แม่ทองอุไรกันนะครับผม
แม่ครูก็หามหากาลี นี่ค่ะ
ที่สวนของ วันนี้นะ เข้า
รำถวายรำบวงสรวงก็ได้ค่ะรำบวงสรวงอยากให้
บวงสรวงพญานาคครับ
คือตัวเลข ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วค่ะรำน่ะ มันอยู่เดี๋ยวนี้นี่แหละ ก่อน
หาเจ้าภาพให้ จะหาเจ้าภาพให้เลยใช่ไหม เจ้าภาพกองยาวให้เลย
ครับ
ถ้าเอาเน้นๆงวดนี้จะได้เจ้าภาพกองยาวให้
ขอ3 ตัวตรงๆเด้อ
หาเจ้าภาพ
จะหาเจ้าภาพกล้องยาวให้
ทางเฮงเฮงลอตเตอรี่ทางร้อยทรัพย์ทางนาลี ก็จะหาเจ้าภาพให้เหมือนกันถ้าบอกถูกๆใครที่ได้ชมคลิป
ขอสามตัวตรงๆเด็ดๆเนาะวันนี้เนาะ วันนี้มาบอกกล่าวตามที่ไว้มีน้อยทำน้อยเนาะ
ครับ
มีน้อยตามน้อยตามที่
ตามงบเด้อทำตามงบเด้อแม่ตะเคียนเด้อทำตามงบทำตามทุนน่ะเนาะ แม่ร่างก็สู้ให้เต็มที่แล้ว
โอ้กองยาวกับเสียงดังดีไหม
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะตอนนี้แรงรำบวงสรวง แก้บน38รำบวงสรวงแก้บน38แล้วก็จะขอต่ออีกเนาะ ขอต่อทั้งวันหน้าจะได้เดี๋ยว
จะมีเจ้าภาพ
ถ้าจะมีรถแห่ด้วยหาเจ้าภาพรถแห่
เอาเจ้าภาพกองยาวก็พอแล้ว
เจ้าภาพกองยาเนาะ
ครับผม
กองยาที่เคยเนี่ย อะไรแก่นอะไรนะ
ขอให้เป็นความจริงนะฮะจะได้เป็นเจ้าภาพกองยาวช่วยกันนะครับสำหรับแม่ตะเคียนเสาตกน้ำมันนะครับ
แม่ตะเคียนทองอุไร
ทรง ร่างสื่อสัมผัสโดยหมอวันหรืออาจารย์วันนั่นเองครับ
<laughs>
เสียงแซกครับผม
โอ้กองยาวมันจางไม่ใส่คือดังดีแท้
โอ้ เขาไว้เด้อ แม่ตะเคียนเอ้ย พ่อเขาเด้อ พ่อเขาเด้อแม่ตะเคียนเด้อ
สุชาวดีให้ได้นะสุชาวดีให้ได้3-4 งวด สุชาวดียังเยอะเลยทำไรสู้นะ
เอาก็คักเด้อแม่ส่งเด้อ เอาให้ได้ ปังปังรถ
3 โตตรง
เออ ปังปังเลยแม่ส่งเออ
เขาเลขเด้อ
เข้าเลยเข้าเลยแม่ตะเคียน
ให้เด้อให้เด้อให้ นะ
นะมีเจ้าภาพแล้วนะครับถ้าได้3ตัวหรือ2ตัวนะครับคุณมีคนเจ้าภาพมาแล้วครับ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ขอบคุณที่กิติยา
ล่างเด้อบังเอาเด้อ
ตัวใดน้อยอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างแล้ว ออกแล้วข้างล่างออกข้างล่างเด้อ ออกแล้วข้างล่างแล้ว ไผเนี่ยบ่เห็นก็บ่ฮู้เด้อเบิ่งในท้ายในเด้อสร้าง ออกข้างล่างแล้วพ้นนะ แม่ตะเคียนโอ้ ออกข้างล่างเลยตัวแต่ก่อนออกเทิงนี่เด้ ออกไหลนี่อันนี้ออกล่างแล้วนะ ออกข้างล่างแล้ว โอ้ยวันนี้ออกแม่ตะเคียนแท้วันนี้
ยกมือบอกคือเก่าบ่
มันแม่ตะเคียนออกแล้ว ข้างล่างแล้วเด้อออกแล้วเด้อบ้านี้
บอกกันยกมือบอกเด้อ
เออบอกเด้อบอกเด้อบอกเด้อ ชับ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  ไปแล้วเข้าแล้วเอ้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ชับชับชับ มาแล้วเด้อบ้านี้ชับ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  ชับชับชับ โอ้ น้ำมันออกอีกแล้วบ่ได้ออกหลายมือแล้วน้ำมัน น้ำมันออก
เอ้า เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา เชิญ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 แม่ตะเคียนเชิญเข้าเลย
เขาเลยครับ
เข้าเลยแม่ตะเคียนเชิญเข้ามา เข้ามาเข้ามา
โอ้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ฮะ
เชิญเชิญเชิญ
ฮะ เป็นหยัง หาสองสองเออเอา
เชิญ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 
เอาเดี๋ยวเบิ่งอีก
เชิญ
เหลืออีกหนึ่งตัว
เหลืออีกหนึ่งตัวเดียว
สามตัวตรงๆเด้อจ้ะ
เอามา
เอา
มา
เดี๋ยวนาจะได้กองยาวใครจะเป็นเจ้าภาพกองยาวเด้อ
เจ้าภาพนะครับร่วมกันคนละเล็กละน้อยนะถ้าเข้าสามตัวสองตัวก็พอนะครับ
เอา
กำลังจะบอกแล้วครับ
เทวดามาขอเลขกับนางฟ้า
ขอเหล็กกับนางฟ้าแล้ว โอ้
ว่าอย่างนี้
หนึ่ง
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 สัมผัสได้แล้วครับ
521
แล้วสองตัวไม่ให้เหรอ
อ่าสองตัว
สองตัวรอบที่แล้วยังให้เลยนะ
อืม
ให้ไหมล่ะ
ตัวครับสองตัวครับ
สองตัวก็อยากจะได้อยู่เด้อ ขอให้เข้านะ อย่าหยอกกันเล่นเนอะ
อืม ครับตาเลยครับตา
ตัวเก่า
อายุ38กว่าที่แล้ว
จุดไม่ได้
ไม่ให้จุดบ่
ไม่ให้จุด
ไม่ให้จุดมันได้แล้ว
เครื่องก็ไม่ ได้
มันได้ตอนนั้นก็
เพิ่นได้แล้วเพิ่นว่า
ไม่ให้จุดไม่ให้จุด
ได้แล้วตัวไหนครับมาบอกเด้อตะโกนดัง
คือ
ๆ เลย
869ก็คือ เรายกมือขอพรแกตอนนั้นไม่ต้องจุด ครับยกมือขอเลยยกมือขอครับกันหน้านะ
อืม
ผม
ถูกต้อง
ขอเพิ่น
ครับพี่เหลือสองตัวนะครับเหลือสองตัวครับ
ครับ
สามตัวได้ไปแล้วครับคือ
นี่หอม หอมแล้วนี่แป้งหอม
ไปเอามาเลย
แอนโนนี่หนูไปเอามาไม่ทันแม่
สามตัว
โอกาสหน้าถ้าได้มาหนูไปเอาน้ำอบแอนโนนี่มาให้แผงหนึ่งเลย
เมื่อกี้ให้อะไรนะครับหมอวันครับ แม่ตะเคียนให้อะไรครับเมื่อกี้ เลขอะไรนะครับจะได้เขียน5ให้ดูไปก่อนครับ
เหลือสองตัวสามตัวไม่ต้อง521เนาะ
เหลือสองตัวเด้อ มาสองตัวสองตัว เอาเหลือสองตัวครับ เหลือสองตัวสองตัว สองตัวต้นสามตัวได้แล้ว521นะครับเหลือสองตัวเด้อ บอกก่อน อ่ะหยุดเครื่องเสียงเนาะประเทศนี้เนาะหมู่เฮาเนาะ เพิ่น
เอาปิดก่อน
เอาเขาบอกเขาต่อ
โอ้เขาต่อ โอ้เขาอยากลำอีกเอา
เอาตามใจเขาไป
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ทองไรเข้าเองวะนี่
แม่ทองอุไรเข้าแล้วครับเข้าล่างแล้วนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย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  เฮ้ย เอาเด้อเจ้าแม่เอ้ยเข้ามา ให้มันมาเนี่ยสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอาให้คักรถ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุทธพุทโธ อานังพุทโธอิติปิโสภควาเด้อเข้ามาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินหน้า
ครับ เอา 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 เออ เฮ้ย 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 มา เข้ามาก็เข้ามาเลย เจ้าแม่ มา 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 มาโลด มาโลด เจ้าแม่ เฮ็ด มาแล้ว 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 เอา เชิบ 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 แน่นอนบาดนี้
เอาเขียนให้ เขียนให้กระดาษ
มา มา มา
มา เขียนให้เลย
พุทโธ พุทโธอะระหะโต
โอ้
ปิโส ภะคะวา มาแล้ว เจ้าแม่เข้ามาแล้ว
เออ
คัก คัก
เข้ามาแล้ว เข้ามาคักคัก เอา
คัก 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 คักแล้ว คักแล้ว มาแล้ว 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 มาฮอดแล้วเด้อ เจ้าแม่เอ้ย มาฮอดให้ลูกหลานได้บุญได้สร้าง เจ้าแม่เอ้ย ขอให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้ว เอา
เอาเขียนแล้ว เขียนแล้ว
เอา บัตรมาแล้วครับ
เอาเขียน
มาแล้ว
สาม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
สามหยัง บ่หนึ่งเบิ่งบ่ทัน
เด้อบัดนี้
35
35
35 ครับ
โอ้ สองตัว 35
สองตัว 35 ตัวนี้แม่
ลบอีกที
เล่าก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ แล้วแต่สิไปเลยครับ ตอนนี้เราตามไทย
ได้มาแล้วเนาะ สองตัว 35
35 กับ 2
521
521 นะครับ
521 แม่ร้องตะโกนบอก แม่ร่างร้องตะโกนบอก แม่
ครับ
ตะเคียนร้องตะโกนบอก แล้วก็ 35 เขียนให้ตรงๆเลยเนาะ
ครับ
35 เขียนเองครับ
35 เขียนให้เองเลย ให้ FC นำไปเสี่ยงโชคดูเนาะ
ครับ
ไปต่างประเทศก็ได้เนาะ 35
ค่ะ 521 งวดที่แล้ว 835 เนาะ
คือเลขได้แล้วงวดนี้ได้ขอต่องวดเลย มาละ แม่ล่างจะได้มาครับมื้อนี้ เพื่อว่าเป็นจั่งใด เพิ่นไปนำบ่ หรือจั่งใดเนาะ
ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้าต่างเด้แม่
บ่
เขาว่าแต่คนเว้ากัน
อ๋อ เพิ่นไปเอิ้น
อีหลี หนูได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้าต่าง
ครับ
เขาเว้าว่า ไสละนางห้ำ ไสละนักฮ้อง
นางรำ นักร้องแม่ตะเคียนเขาไปหา
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อีหยังเนาะ นางห้ำนักฮ้อง ก็มีอยู่จุดเดียวเนาะ ที่เขามาลงเลขแล้วว่า เป็นสาวดำๆ ก็เลยคิดว่า โอ้ เลขถืกแท้ๆเลย 38 แท้ๆเลย 3883 เพราะว่ามื้อนั้นนวลพ่อบัดนี้เด้ ข้างล่างใต้ฐานดอกฮัก
ครับ
38 83 ก็เห็นอยู่ส่ำนี้เนาะ
ครับ
แล้วงวดนี้ได้
งวดนี้
ได้
เขาให้จังสี่ก็คือจังสี่แล้วเนาะ
ดูเอาครับท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะครับ
แม่ตะเคียนทองอุไรให้มาเนาะ
ก็ไปลุ้นเอาเด้อจ้า
สองตัวเขียนให้ก็35
มันไม่ได้ลุ้นได้แค่รางวัลลอตเตอรี่ ถ้าคนที่เขาเล่นจริง ๆ เขาจะจับคู่เล่น จับคู่ลุ้น ใครรักเลขไหนชอบเลขไหนก็คือลุ้นเอาเลยค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ครับ
ขอบคุณแม่ทองอุไรนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาเสร็จสิ้นพิธีกรรมตรงจุดนี้
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ